Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
สวัสดีครับนะฮะน้องๆพี่ๆป้าน้าอาที่อยู่ทางบ้าน วันนี้เป็นวันหยุดเนาะใช่ไหมแบงค์นะฮะนี่คือหนุ่มน้อยนะฮะชื่อว่าน้องแบงค์นะครับนะฮะ หนวดสวยอ่ะ นะหนวดสวยหล่อด้วยครับ แล้วก็เคยมาหาพี่แล้วนะครับนะแล้วที่ครับก็คือวันนี้วันหยุดไปเที่ยวไหนน้อง ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนเลย ก็มาที่ตลาดรถไฟเนี่ยนะนะฮะมาหาพี่แจ็คครับ วันนี้มาทำอะไรกับพี่ มาขยายหูนะฮะนะจากเดิมเท่าไหร่ แปดมิลนะฮะนี่ท่านผู้ชมฮะเห็นเลยด้านข้างนะครับนะฮะ ก็แปดมิลนะครับนะฮะสองข้าง วันนี้พี่แจ็คดูแล้วมันน่าจะเพิ่มได้ถึงสิบสอง ว่าไงลูกอ่ามันขาดเดี๋ยวอ่ะอ่ะไม่เป็นไรมันขาดใส่ได้อยู่ลูกใส่ได้ไปเดี๋ยวป๊าป๊าทำงานกันก่อน อืมเอาถอดออกเลยก็ได้ไปถอดออกเลยไปโอเคนะก็คือเพิ่มไปที่สิบสองนะพักอยู่แถวไหนครับ บางบัวทองนะฮะไกลไหมมาจากนี้ พอสมควรเนาะเพื่อจะมาขยายหูนี่นะขอบพระคุณมากน้องแบงค์นะฮะก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดด้วยนะเราหยุดกี่วัน สี่วันเอานะพร้อมแล้วนะนะฮะมาดูกันครับน้องแบงค์นะฮะ หนุ่มน้อยนะครับเดินทางมาเพื่อจะขยายหูนะครับนะฮะ สิบสองมิลครับท่านผู้ชมนะฮะใช้ปากแปรนะฮะเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับการขยายหูครั้งนี้นะครับนะฮะมาดูกันอุ้ย พร้อมแล้วครับ สองทางเลยสองข้างสองข้างนะเอาตัวเก่ากลับไหมแบงค์กลับนะฮะเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้ครับนะ น้องๆที่ไม่ได้ไปไหนครับก็แวะเข้ามาดูพี่ JACK DORSON นะฮะครับกับการขยายหูครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าจากแปดครับก็มาสิบสองก็ถือว่าใหญ่นะฮะถ้าไม่ระวังก็อาจจะขาดได้นะครับอันนี้เพิ่งขยายไปเปล่าพี่ไม่แน่ใจ ขยายไปประมาณกี่วันอ่ะ
ใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
ตอนแรกมา อ๋อ ทีแรกมากับพี่หกมิลแล้วก็ไปทำเองนะฮะเป็นแปดมิลใช่ไหมใครทำให้แปดมิล เพื่อนเลย ซื้อมาทำกันเองเลยเหรอเฮ้ย ได้ใช่ไหม นะฮะแต่คราวนี้ทำไมไม่กล้าทำสิบสองล่ะ มันใหญ่แล้วมันขาดใช่ไหมเออนะฮะเอาผู้เชี่ยวเอาไงหน้าขึ้นฮะ เอา เอาเอาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะฮะวิ่งหลบไปก่อนไปไปเดี๋ยวป๊าป๊าทำงานกัน อ่าเดี๋ยวซื้อให้ใหม่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ครับเดี๋ยวซื้อให้ใหม่อ่ะอันนี้ยังมีเลือดอยู่นะฮะนะก็คือยังไม่แห้งเท่าไหร่นะโอเคผ่อนคลายครับนะฮะนี่คือสิบสองมิลนะกับน้องแบงค์ครับนะฮะเราก็จะดูว่าขาดไหมนะครับ โอเคครับไม่ขาดนะฮะนะครับก็จะตึงๆเท่านั้นเองนะครับนะ โอเคเรียบร้อยครับนะฮะหนึ่งข้างครับถือว่าตึงตึงตึงนะฮะนะ
ใส่รองเท้าแตะ รองเท้าแตะไปก่อนนะ
ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเดินไปเดินมาเดี๋ยวสะดุดลูก เจนนี่อยู่ไหน พี่เจนนี่ล่ะพาไปฉี่
พี่เจนนี่ไปฉี่
เออเดี๋ยวรอรอพี่เจนนี่แป๊บนึงนะฮะครับ อ้าวยกกระจกขึ้นครับ โอเคครับ โอเคนะครับโอ้โหสวยงามครับนะฮะอ่ะอีกข้างหนึ่งครับแบงค์เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะ ครับเงยหน้าขึ้นนิดหนึ่งครับโอเค ขออนุญาตเก็บกระจกกันนะ ครับผ่อนคลายนะครับ ครับก็ สิบโอ๊ยเดี๋ยวก่อน ส่งผลดีไหมเนี่ย ไม่ดี อ๋อ ไม่ ครับต้องลดนะฮะ แบงค์จับพี่ก่อนครับนะอันนี้คือ คือถ้าไม่ได้เราจะไม่ฝืนนะฮะเราจะลดเหลือลงมาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับนะฮะไม่งั้นหูน้องแบงค์ก็จะขาดทันทีครับนะฮะโอเคนะฮะฝั่งนี้พี่ใส่สิบนะนะครับไม่ได้ครับสิบสองครับเพราะว่า สัญญาณบอกว่าหูขาดนะฮะครับนะ โอเคเราลดเหลือสิบนะฮะครับ จับไว้ก่อนไหมจับไว้ก่อนนะครับมีเลือดก่อนนะครับครับตัวนี้เข้าไปก่อนอ่ะปล่อยมือครับโอเค นะฮะอันนี้คือต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจนะฮะว่าเราต้องขยายกันยังไงนะครับนะฮะ เพราะเพราะไม่งั้นหูอาจจะขาดได้นะครับถ้าพี่แจ็คฝืนทำหรือว่ายังใส่สิบสองให้น้องแบงค์อยู่นะฮะมันก็จะขาดทันทีนะครับนะ
ต้องลองดู
อ๋ออันนี้ไม่ขาดครับไม่ขาดสิบมิลก็คือสิบมิลนั่นแหละแต่ว่ามันจะเล็กข้างใช่ไหมแต่ว่าให้เราใส่ไปก่อนนะครับอ่าฝั่งนั้นอ่ะยังไม่ต้องขยายคราวหน้าก็มาเพิ่มฝั่งนี้ให้เป็นสิบสองเข้าใจไหม เข้าใจปะ
แล้วรถฝั่งนี้ให้ถึงสิบได้ครับ
ได้แต่ว่ามันจะมันขยายไปแล้วอ่ะมันจะมาเสียสองต่อไม่ดี
ไม่เป็นไร
นะ
สิบก็ได้
เอาสิบใช่ไหมโอเคอ่ะสิบนะ ไงหน้าขึ้นครับ แต่โครงการอยากจะได้สักเท่าไหร่ขึ้นไปต่อไปอ่ะ ฮะ อยากจะเอาเท่าไหร่อ่ะให้ดูกระจกนะครับอ่ะนี่คือสิบนะ โอเคไหมอ่ะดูฝั่งโน้นนี่ นะฮะนั่นคือสิบสองอยากได้ฝั่งไหน อยาก แบบสิบเท่ากันนะโอเคครับนะครับ ถ้าสิบเท่ากันเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก่อนนะครับนะ
แม่จ๋าหนูอยากให้พาเจนนี่พาไป
อ่าอ่ะพี่พี่พี่พาน้องไปฉี่หน่อยลูกปะ
เจนเจนนี่พาพาน้องไปเชียร์
ได้ค่ะ
เอาไปเลยอ่ะ
รองเท้าแตะไป
อ่ะแล้วก็พาน้องไปซื้อไอติมด้วยเอาไอติมเปล่า
รอง
ก็ได้ค่ะเพราะเพราะหนูคอแห้งพอดี
รองรองเท้าแตะหนูมีป่ะ
ไม่กินไอ ไม่มีหรอกค่ะ
อ้าว แล้วทำไมไม่ใส่คู่แดงมา
วุ่นวายหมดเลยได้ก็เอานั่น
ไปซื้อดิโอ้ยเจ็บเลย น้องได้กินไอติมเปล่าไม่กินใช่ไหม กิน เอา
ลูกก็อะไรไม่รู้
โอ้ยเจ็บเอง
อ่ะ
รองเท้าก็มีเยอะแยะ ไม่ใส่ ใส่อะไรก็ไม่รู้
รองเท้าก็ นี่ไงรองเท้ามีรองเท้า
เอารองเท้าให้น้องคู่หนึ่งลูก
ใส่ให้ด้วยนะ ใส่รองเท้าให้น้องด้วยลูก
มีรองเท้าเหรอลูก
อ่ะมานี่
สิบมิลนะครับโอเค
โอเคโอเคค่ะ
สวัสดีครับน้องๆที่อยู่ข้างหลังนะฮะ
ไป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 เลิกสนใจ
อยากทำอะไรเอ่ยนะฮะ
มา
ฮัลโหล
เอามาตรงนี้
เจาะหูนั่งรอเลยครับนะครับนั่งรอเลย
เอามาตรงนี้ มาตรงนี้
มีจิวจมูกให้เลือกไหม
มาตรงนี้อย่าเข้าปาก
วิธีเลือกร้านพี่เอาหยดเหรอพี่ลืมดูให้วิธีเลือกคือเดี๋ยวเรามาเลือกข้างในพร้อมกันนะครับนะ
เออ เท้า
ไม่
ดูแล้วค่ะอ่ะ
อันนี้ฉีกเข้าข้างใน
ใส่
นะฮะอันนั้นฉีกออกข้างนอกครับนะ
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ถุงเท้า ก็เจ็บ ไม่ผิดด้านเออ
เดี๋ยวพี่ให้แบงค์นั่งสักครู่นะนะครับเพราะว่ามีเลือดซึมเพราะว่าการเราการการที่เราปล่อยสิบสองแล้วมาใส่สิบเนี่ย
หรือว่าติดเดี๋ยวเพื่อน ใส่ถุงเท้าปาก
มันจะมีเลือดซึมเพราะว่ามันมันเล็กกว่าตัวเดิมใช่ไหม
น้องกินไอติมไหมถามดีๆกินไหม
โอเคฮะเดี๋ยวนั่งสักครู่นะครับนะฮะ
ใส่ผู้ปีศาจ
เช็ดก่อนเมื่อกี้หยดลงตรงไหนปะ
ผู้ปีศาจ
ตรงแมสปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเงยหน้าขึ้นฮะเดี๋ยวพี่ล้างให้ก่อน
ไม่น่าเลย
โอเคเราจะปิดไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
น้องอ่ะ น้องอ่ะน่าใส่รองเท้าแต่สีแดงไว้ทำไมใส่ยาก
ต่อไปไม่ต้องใส่รองเท้าแล้วนะลูกใส่แตะมาร้านนะ
ไม่
บอกให้ใส่แต่ก็ไม่ใส่
เออใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวนะ
ดูดินะดูทำเนี่ยนะ
หนูก็จะใส่รองเท้าพอใส่รองเท้าหนูก็จะใส่แตะ ครับเงยหน้าขึ้นนะครับ โอเควันนี้ก็ถือว่า
โอเคใส่อย่างนี้ไปก่อนนะ
งานงานหนักเหมือนกันครับนะฮะนะ
แล้วถอดถุงเท้าออกทำไมบิน
ถอดถุงเท้าแล้วมันใส่รองเท้าไม่ได้ลูก นะถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันครับเพราะว่าการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮะมันจะทำให้น้องเขาเจ็บนะครับโอเคเดี๋ยวพี่โอ้ ล้างเลือดให้ก่อนเนาะ
นี่ไงไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยวให้เรานั่งพักสักครู่ครับนะฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าน้องใส่ปุ๊บอ่ะน้องก็ใส่รองเท้ามันก็ไม่เจ็บแล้วอ่ะมาใส่
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องการดูแลรักษาขั้นตอนต่อไปนะครับนะฮะ
ไม่ต้องกลัวละนิ้วนิ้วโป้งเท้า
โอเคขอบคุณมือกล้องมากนะฮะน่ารัก
นั่นแหละ
นะฮะ น้องโซดาครับมีแมสไหม อ่าอันนี้เดี๋ยวฉีดพ่นล้างให้ก่อนครับ
เอาให้น้อง
แต่โครงการอยากจะได้สักเท่าไหร่คือแบบต่อไปอ่ะ ฮะ อยากจะเอาเท่าไหร่อ่ะให้ให้ดูกระจกนะครับอ่ะนี่คือสิบนะ โอเคไหมอ่ะดูฝั่งโน้นนี่ อ่ะนี่คือสิบสองอยากได้ฝั่งไหน อยาก แบบสิบเท่ากันนะโอเคครับนะครับ ถ้าสิบเท่ากันเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก่อนนะ
ไม่ใส่ใส่อะไรก็ไม่รู้
นี่ไงรองเท้ามี
เอารองเท้าให้น้องคู่หนึ่งลูกนะฮะ
ใส่ให้ด้วยนะ
มีรองเท้าเหรอลูก
อ่ะอันนี้
สิบมิลนะครับนะฮะโอเคเปลี่ยนสิบมิลสวัสดีครับน้องๆที่อยู่ข้างหลังฮะ อยากทำอะไรเอ่ยนะฮะ ฮัลโหล
เอางั้นตรงนี้
เจาะหูนั่งรอเลยครับนะครับนั่งรอเลยครับ
ตรงนี้ นั่งตรงนี้
อันนี้ฉีกเข้าข้างในนะฮะอันนั้นฉีกออกข้างนอกครับนะ
มันจะเจ็บไหม ไม่ผิดด้านเออ
เดี๋ยวพี่ให้แบงค์นั่งสักครู่นะนะครับเพราะว่ามีเลือดซึมเพราะว่าการเราการการที่เราอ่าปล่อยสิบสองแล้วมาใส่สิบเนี่ย มันจะมีเลือดซึมเพราะว่ามันมันเล็กกว่าตัวเดิมใช่ไหม
น้องกินไหม
โอเคฮะเดี๋ยวนั่งสักครู่นะครับนะฮะ
ใช้ผู้ปีศาจ
เช็ดก่อนเมื่อกี้หยดลงตรงไหนวะ
ผู้ปีศาจ
ตรงแมสเท้าหนูก็จะใส่แตะ อ่ะเงยหน้าขึ้นนะครับ โอเควันนี้ก็ถือว่า
โอเคใส่อย่างนี้ไปก่อนนะ
งานงานหนักเหมือนกันครับนะฮะนะ
แล้วถอดถุงเท้าออกทำไมบิน
ถอดถุงเท้าแล้วมันใส่รองเท้าไม่ได้ลูก นะถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันครับเพราะว่าการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮะมันจะทำให้น้องเขาเจ็บนะครับโอเคเดี๋ยวพี่โอ้ ล้างเลือดให้ก่อนเนาะ
นี่ไงไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยวให้เรานั่งพักสักครู่ครับนะฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าน้องใส่ปุ๊บอ่าน้องก็ใส่ถุงเท้ามันก็ไม่เจ็บแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องการดูแลรักษาขั้นตอนต่อไปนะครับนะฮะครับ
ไม่ต้องกลัวละนิ้วนิ้วโป้
เดี๋ยวพี่ให้ใหม่ไปเอาไปนั่งรอฮะเป็นยังไงบ้างเอาไหนยังไม่บอกกันเลยนั่งลงไปเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเจ็บมากไหม
ก็ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บด้วยโอ้โหเก่งมากครับนะเอาบ๊ายบายก่อนนะฮะขอบคุณครับนะ เอ่อเข้ามาครับคนไหนเจาะครับ
อ่ะลูกอ่ะ
ครับเข้ามาเลยนะฮะครับ
เท้าก่อน อินดี้นี่นะลูกอ่ะไอติมนะคนละ
แมสวางตรงนี้เลยครับ แมสวางตรงนี้โอเคหน้าหน้าตรงโทษทีครับลุกขึ้นก่อนโอเคนั่งลงโอเคเยี่ยมมากครับ น้องอะไรนะน้องเฟสนะฮะ เป็นทอมหน้าตาดีอ่ะนะมีเมียมากี่คน ฮะ ตอนนี้โสดอยู่ด้วยโอ้ยนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะโสดนะครับท่านผู้ชมนะฮะแหม หน้าตาดีขนาดนี้ยังจะโสดอีกนะครับนะฮะ เดี๋ยวแค่วันนี้ไม่ทำอะไรมากนะฮะแค่เปลี่ยนจมูกให้อย่างเดียวอ่าหนูขอไฟด้วยนะครับ นะฮะ เงยหน้าขึ้นนะครับ
โอ้ยทำไมวันนี้ร้อนร้อน
อ่าแปดปกติได้ไหมเดี๋ยวพี่จะดูนะฮะว่าเขาจะใส่ทางไหนนะครับนะ โอเคครับนะฮะ โอ้
ตัวเงินเหรอ
โอเคใช่ตัวเงินครับนะฮะอันนี้เขาไม่ได้ล็อกให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะฮะ ใส่เองด้วยนะฮะครับนะ โอเคครับ อันนี้มันจะมีปัญหาเยอะนะครับทั้งเวลาถอดหรือเวลาอะไรแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าเอ้ยมันได้ใส่ล็อกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกนะฮะนี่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 เอาดิจับกระจกครับนะฮะเงยหน้าขึ้น
คาบกันอยู่อ่ะ
เออนะฮะเราเห็นว่ามันเป็นสองเส้นไหมมองกระจกดิมองกระจกนะฮะคือเราไม่ได้ล็อกนะฮะเราแค่แบบใส่ผิดผิดถูกถูกใส่คาไว้เฉยอ่าพี่จะเกี่ยวออกให้นะเห็นป่ะมันไม่ล็อกนะฮะนะมันไม่เนี่ยมันมันอยู่อย่างนี้เลยนะ อ่าไม่ได้ล็อกไว้นะฮะ อ๋อแล้วใส่เพชรแล้วถอดถอดบ่อยไหม คืออย่างนี้พี่แนะนำนะอย่าถอดออกอย่าจะใช้มือจับอย่าถอดออกถอดเข้าบ่อยนะฮะมันจะกลายเป็น แผลนะฮะแล้วจะเกิดเกิดการเป็นคีลอยด์ได้เนาะฉะนั้นเวลาใส่ใส่ก็ต้องใส่ตลอดนะน้องเฟสนะโอเคไหมน้องเฟสนั่งนิ่งนิดนึงโอเคฟังพี่ไหมเข้าใจนะเออนะฮะโอเคครับ
สีเงินนี้เลย
อันนี้ก็คือเวลาจะใส่นะเฟสนะอ่าเฟสยกกระจกมา
โมก็มีอยู่
เดี๋ยวพี่จะสอนการใส่ครับนะครับ อ่าขอเช็ดจมูกก่อนนะครับอาจจะแสบนิดนึงคราวนี้
อาทิตย์หนึ่งอ่ะ ทายาทุกวันนะเช้าเย็น
อย่างนี้คือเวลาใส่ก็ต้องยัดเข้าไปเลยนะนะฮะครับโอเค
เอา cotton bud หนีบใส่ cotton bud แล้วก็ทา ดันดันก้านขึ้นมาหน่อยแล้วก็ทาหน้าหลัง
นะฮะ โอเคครับ พร้อมนะนะครับ
ไปไหน
พับหน้าลงนิดนึง
โอ้
มันจะจุกนิดนึงนะทนเอานะครับนะฮะ จะเจ็บๆนิดนึงแหละเพราะว่าคนละไซส์กันนะครับ
ตัวเงินมันเล็กมาก
ใช่ เล็กมากครับนะฮะอันนี้ก็เจาะผิดประเภทนะครับนะ เขาเรียกว่าเจาะผิดประเภท โอ้ ถ้าเราไปใส่เองพี่การันตีว่าเราใส่ไม่ได้ครับเพราะว่า มันไม่ใช่ของที่จะใส่นะครับนะ เออมันต้องพี่ใส่ให้ครับเราจะเจ็บจนน้ำตาไหลนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ร้องไห้ครับคือมันออกมาเอง นะฮะแหมออกมาเองแค่นี้เองนะฮะ อ่ะสาวๆคนไหนอยากจะซับน้ำตาให้เขาช่วงนี้โสดด้วยใช่ไหมเฟส อ่าโสดด้วยครับและที่สำคัญคือนะฮะน้ำตามีไหลบ้างตอนนี้เรียนปีไหนแล้วเนี่ย ปีสี่ ปีสี่แล้วเหรอ จริงเหรอฮะโอ้ยหน้าอ่อนนะแล้วนั่นนั่นนั่น อย่าอย่านิ่งนะฮะเออนะครับปีสี่แล้วอ่ะจะจบแล้วใช่ไหมสาขาวิชาอะไร ครัวใช่ไหมโอ้เชฟเยอะเลยวันนั้นก็ดุสิตเนาะวันนั้นก็ย้อนก็ไปดูได้นะฮะดุสิตธานีก็เชฟเหมือนกันครับนะทอดไข่เป็นหรือยัง ทอดไข่เป็น เอาฟูหรือไม่ฟูแค่นั้นเองนะครับโอเค นะคราวนี้พี่แนะนำอย่าถอดง่ายๆนะฮะนี่เราเราทำนิ้วนิ้วก้อยเข้าไปอย่างนี้นะแล้วก็แตะดูครับมันทะลุฝั่งโน้นแล้วนะจับดูฮะทำแบบพี่ทำดิ อ่ะโอเคนะเห็นปะโอเคนะโอเคครับไม่มีไม่ไม่เสียค่าใส่ครับ อ่าเจ็ดสิบบาทครับ เออนะฮะเอา bye bye ดี bye bye ก่อน โอเค นะไปกินหนมเอาหนมมาป้อนด้วยเอานอนแน่นอนครับเอานอนเรียบร้อยแล้วอ้าวโอเคครับนะฮะเอามาคนต่อไปครับเชิญ